มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน วันนี้หนักแน่ กรมอุตุเตือนฉบับที่ หก พายุโซนร้อนเอตาว ฝนถล่มหนักพื้นที่ต่อไปนี้ เตรียมรับมือค่ะ เมื่อเวลา สี่นาฬิกาของวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองห้าหกสาม พายุโซนร้อนเอตาว หรือพายุระดับ สาม บริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง มีศูนย์กลางอยู่ห่างจากทางด้านตะวันออกของเมือง นาตรัง ประเทศเวียดนามนะคะ ห่างประมาณ สองร้อย กิโลเมตร หรือที่ละติจูด สิบสองจุดศูนย์ องศาเหนือ ลองจิจูด หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดศูนย์ องศาตะวันออก มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุนี้นะคะจะเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกด้วยความเร็วประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าพายุจะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลางในวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองห้าหกสาม หลังจากนั้นจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันหรือว่าพายุระดับสองนะคะ และหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณประเทศกัมพูชา ส่งผลให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างและก็ภาคตะวันออก จะมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง ขอให้เกษตรกรบริเวณดังกล่าวนะคะ เตรียมการป้องกันและก็ระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วยค่ะ จึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาและสามารถติดตามข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็ม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือว่าสายด่วนพยากรณ์อากาศ หนึ่งหนึ่งแปดสอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ประกาศณวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองห้าหกสาม เวลา ห้านาฬิกาค่ะ ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยาและขอขอบคุณ ข้อมูลจากสยามนิว ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ